สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ลีโอเนล สกาโลนี เฮดโค้ชทีมชาติอาร์เจนตินามองว่า เกมชิงชนะเลิศเวิลด์คัพ 2022 ในค่ำคืนนี้ คือการดวลกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินากับทีมชาติฝรั่งเศส ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความเป็นเลิศรายบุคคลของลีโอเนล เมสซี่กับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ โดยสกาโลนีระบุว่า เกมที่จะมาถึงคือการสู้กันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาดวลทีมชาติฝรั่งเศส ไม่ใช่เมสซี่ดวลกับเอ็มบัปเป้ ไม่ใช่ศึกที่จะสู้กันแบบตัวต่อตัว อาร์เจนตินามีอาวุธของตัวเอง เรามีจุดแข็งและเกมจะถูกกำหนดโดยผู้เล่นของเราทุกๆคน ไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเขาสองคน ดังนั้นนัดนี้จึงมีผู้เล่นอีกหลายคนที่สามารถทำหน้าที่ตัดสินผลการแข่งขันได้ โค้ชของอาร์เจนตินาได้กล่าวไว้ครับ รอชมครับคืนนี้ รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ อาร์เจนตินาพบกับฝรั่งเศส คู่ชิงในฝันอีกคู่